ม่อนผมขอทวนเวลานิดนึงนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คือเวลาที่นักคนฟังเขาต้องการฟังผมในสี่โมงยี่สิบนะครับ
อ๋อให้พี่ แต่วันนี้เด็กๆเข้ามาก็เลยคุยยาวไปหน่อยอ่ะเชิญค่ะ
นะครับ ผมว่านักวิเคราะห์บางคนเนี่ยนะครับตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ
อ๋อโอ้โห <laughs> ค่ะอ่ะ
ไม่รู้พูดทำไมนะครับคืออย่างนี้นะครับเราต้องไปดูดูว่าคนเขาฟังใครนะฮะไปดูใน YouTube น่าจะเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาฟังใครนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พอมันเลยมาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมันอธิบายเลยไม่ได้วันนี้วันสำคัญด้วยนะครับ
อ่า เห็นพี่บอกว่าไม่ให้
คือวันนี้ไม่ต้องซื้อหุ้นกลับบ้าน
พี่บอกไม่ให้ซื้อหุ้นกลับบ้านเมื่อเช้านะคะ
อ่าฟังผิดแล้วมั้งครับ
อืมอืม อ๋อ ค่ะ
ฟังผิดแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ่ะตกลง
คือมันต้องถือหุ้นซื้อหรือไม่ซื้อแต่มันต้องถือหุ้นกลับบ้าน
อ๋อ ไม่พี่บอกไม่ไม่ไม่ซื้อ
เราแนะนำซื้อมาตั้งแต่สองวันก่อนนะครับวันที่เขาบอกว่า
แต่พี่บอกไม่ซื้อนะเมื่อเช้า พี่บอกไม่ซื้อใช่ป่ะ
อ่ะตอนเย็นอาจจะซื้อก็ได้แต่ยังซื้อมันเกิดตอนเย็นนี่ครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ไลน์ออกไปสามครั้ง
อ่า ค่ะ
นะครับก็คือเป็นซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซื้อ ซื้อ ซื้ออะไรถ้าพี่จะซื้อฮะ
ขอซื้อทุกตัวฮะ
อ๋อ ซื้อทุกตัว
ซื้อทุกตัวที่เราแนะนำอยู่นะครับ
อืมอืมค่ะ
ก็ไม่มีไม่มีไม่มีอ่า
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดแล้วนะครับ
ค่ะงั้นไม่ต้องพูดพี่คุยอ่าหมดเลยแล้วคุยฟิวเจอร์ไปเลยค่ะ
เพราะมันเลยไปแล้วนะครับ ส่วนฟิวเจอร์ก็ถือ
ค่ะ
long ไว้นะครับ
ค่ะ ถือ long ไว้ค่ะ อ่า เป็นยังไงคะ long เมื่อเช้า
ก็ถือไว้เฉยๆฮะ
ถือไว้เฉยๆหน้าที่ไปเท่าไหร่คะ
ใช่
ถ้าถ้าถือ
ก็เท่าไหร่ก็ช่างมันฮะ
อ๋อ เท่าไหร่ก็ช่างมันนะคะ
ใช่ฮะ
มันใช่ไหมคะตัวฟิวเจอร์
ครับส่วนทองคำก็ไม่ต้องเล่นฮะ
อ๋อ ค่ะ ทองคำไม่ต้องเล่นนะคะ
ครับฟิวเจอร์ถืออยู่นะครับ
อืม ฟิวเจอร์ถืออยู่นะคะ
ยังเป็น long อยู่นะครับไม่ใช่
ค่ะ
short นะใคร short มาก็ก็
อ๋อ
stop loss นะฮะ
อ๋อ เป็น short มาต้อง stop loss นะคะท่านที่ short มานะคะ
ใช่ครับ
จากเทคนิคที่พูดถึงคือมันจะเป็นลักษณะเบรกขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ามันเบรกมาตั้งแต่วันวันวันก่อนนะฮะ
ค่ะ
สองวันก่อนแล้วที่ผมบอกว่ามันมีมันมีข่าวจากทางตะวันตก
ค่ะ
วันนั้นนะครับที่เรา long future กันที่นะครับ
ค่ะ
เก้าแปดสามนะครับ
อืม
วันนั้นเป็นวันวันที่สัญญาณมันซื้อมันเกิดวันนั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นเนี่ยเรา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 คิดว่าเราต้องซื้อมันตั้งแต่วันนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นพวกน้ำมันก็ซื้อได้อยู่
อืม ค่ะค่ะ
ครับหรือเป็นบีแลนด์ซิลิคิวเฮาส์ก็ซื้อเก็งกำไรได้อยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเซ็ตก็มาใกล้เป้าแรกหนึ่งสี่เก้าสี่
หนึ่งสี่เก้าสี่นะคะ
อ่าใกล้แล้วนะครับ
อ่าค่ะ
ถ้าผ่านไปก็หนึ่งห้าสามเก้านะครับ
อืม หนึ่งห้าสามเก้านะคะอืมค่ะ
ครับ จะเป็นลักษณะนั้นนะฟิวเจอร์มันก็จะล้อมานะครับกับ SET Index นะครับพรุ่งนี้ถ้ามันเปิดแล้วข้ามโดดนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเปิดย่อไม่เป็นไรถ้าเปิดโดดให้ระวังนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ถ้าเปิดโดดก็คือมันจะย่อลงมาเลยแรง
เปิดโดดก็ใครมีฟิวเจอร์เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ก็ต้อง short close ก่อน นะครับแล้วลงมาย่อมาย่อ
อ๋อ
long ใหม่ก็แถวๆหนึ่งพันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจจะย่อ long ใหม่ว่าย่อมากัน
ถ้าเช้าย่อเลยก็ long เลยนะฮะ
อ๋อ ย่อเช้าย่อแล้ว long เลยนะคะ
อ่าใช่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็มองภาพว่าหุ้นไทยน่าจะไปนะคะต่อเนื่อง
วันนี้มันขึ้นตลาดเดียวนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเราดูเราดูเนี่ยมันขึ้นในอาเซียนทั้งหมดเลย
อืม
แสดงว่ามันเป็นต่างชาติซื้อ
ค่ะ
นะครับจากปัจจัยที่ผมว่าจากจากปัจจัยดีจากต่างประเทศนะครับ
อืม
ที่แนะนำมาตั้งแต่วันวันวันจันทร์นะครับ
ค่ะ วันจันทร์
จันทร์วันอังคารนะวันอังคารตอนเย็น
ค่ะค่ะ
อังคารตอนเย็นบอกแท่งเนี้ยแท่ง long future แท่งเนี้ยมันเป็นแท่ง inside นะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าเป็นเป็นตลาดจะกลับมาแล้วนะครับ
อืมอืม
แล้วเมื่อวานก็เบรกไปหนึ่งทีนะครับที่หนึ่งสี่ห้าสี่อันนั้นก็บอกไปครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นวันเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นวันซื้อหุ้นหรอกนะฮะแต่เป็นวันที่ต้องบอกว่าต้องถือไว้
ค่ะก็ถูก เออก็ถือกันตั้งแต่เช้าอ่ะดีแล้วพี่จะให้ซื้อตอนนี้ก็เนาะมันก็ไม่ได้อืม
ถือไว้รอขายนะครับ อ่าใช่แต่ถ้าซื้อเนี่ยปตท จี ซี
ค่ะ
ปตทสผพวกนี้มัน laggard อยู่มันซื้อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะมันยังติดกันอยู่เนาะอืมปตทปตทสผ
อ่าซื้อได้อยู่นะฮะส่วนแบงก์ก็เหลืออีกตัวประมาณสิบบาทตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนสื่อสารก็ต้องระวังนะฮะเพราะใกล้ไฮเดิมนะครับ
ค่ะแอดวานซ์ขึ้นมาสามสามร้อย
ก็เราเราไม่สนเราขายไฮเดิมก่อน
อ๋อไฮเดิมของแอดวานซ์ใช่ไหมคะ
สามศูนย์ห้าก็เราก็ขายก่อนนะฮะ
เดี๋ยวนะคะพี่ A Advance นะคะก็ขายสามศูนย์ห้านะคะ
ไฮเดิมไฮเดิมขายก่อนนะครับ
ไฮเดิมไฮเดิมนะคะ
ก็ไปดูตัวตัวพวกนี้นะฮะก็ที่ไฮเดิมก็ขายก่อนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทำนองนั้นนะครับ
ค่ะแบงก์มันน่าจะไปแบบไหนฮะอย่างเช่นแบงก์กรุงเทพนะปิดที่สองร้อยสิบสอง
ก็แบงค์ที่ดีสุดก็แบงค์เทพนะครับก็ประมาณสองหนึ่งเก้านะฮะ
ค่ะใช่ ประมาณสองหนึ่งเก้านะคะคุณผู้ชมที่รอขายนะคะอืม
ใช่ครับ อ่าส่วนส่วน เค-แบงก์ ก็เอายี่สิบบาทลบ
ยี่สิบบาทลบ
อ่าก็จะเป็นหนึ่งเก้าเก้าใช่ไหมฮะ
หนึ่งเก้าเก้าเนี่ยติดกันหนักเลย
อ่าถ้าถ้าเป็นเอส ซี บี ก็ยี่สิบบาทลบ
ยี่สิบบาทลบนะคะ
ก็เป็นหนึ่งเจ็ดเก้าใช่ไหมฮะ
เราขายตรงบริเวณนี้นะคะ
ใช่แถวไอ้เก้าเก้านั่นแหละนะฮะ
อืมเนี่ยพวกที่ติดฝากพี่นิพนธ์เนี่ยแกให้ขายแล้วนะ
มันไม่เรียกว่าติดหรอกครับ
อืม
คือซื้อหุ้นพวกนี้มันต้องเล่นให้เป็นมันจะคือเล่นหุ้นกับกองทุนนะครับเขาค่อนข้างที่จะ
ค่ะอืม ค่ะค่ะ
ค่อนค่อนข้างที่จะเคี่ยว
อืมอืมค่ะค่ะ
พอเขาซื้อแล้วเนี่ยเขาจะสะบัดทุกครั้งคือถ้าซื้อข้างล่างเขาจะสะบัด
ค่ะ
นะครับ เอส ซี บี อย่าลืมว่าลงไปหนึ่งห้าสามนะครับ
ค่ะ
พอขึ้นมาเนี่ยเขาจะสะบัดสะบัดนักเก็งกำไรออกคือหุ้นพวกนี้เขาไม่ต้องการนักเก็งกำไรหรอก
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นมาก็ก็สะบัดลงสะบัดไม่ถึงว่าทำลบนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนก็จะขายออก
อืมอืม ค่ะ ก็
ก็เล่นค่อนข้างที่จะยากถ้าไม่ใช่นักลงทุนถ้าเป็นนักลงทุนเข้าใจก็ก็ถือไป
ค่ะ อืม
นะครับ
มันไม่ค่อยเข้าใจหรอกพี่เวลามันติดอยู่มันเอสอาร์
เอ่อคือจริงๆแล้วคนที่ไม่เข้าใจอ่ะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคนที่ที่ขี้กลัว
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะค่ะ
พอขี้กลัวก็จะไปเล่นหุ้นตัวเล็กๆเพราะมันเร็ว
ค่ะ
อ่าคือเร็วไม่ถือว่าซื้อแล้วขายเลยจบไปในวันอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีความรู้สึกว่ามันสบายใจ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วมันสบายใจจริงไหม
อืม
คือสุดท้ายแล้ว stop loss ไม่เป็นเนี่ยฮะมันก็ติดนะฮะคือมันต้องก้าวก้าวก้าวไปถึงเรื่องของการที่เราลงทุนเป็นก่อนนะครับส่วนการเก็งกำไรเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันต้องผ่านจิตวิทยาการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยให้มากพอสมควร
ค่ะ
หมายถึงว่าไม่กลัวตลาดลงนะครับไม่กลัวตลาดขึ้นคือดูทุกอย่างตามความเป็นจริงนะฮะเป็นนักลงทุนเป็นแบบเนี้ยมันก็สามารถเล่นเล่นบีแลนเล่นสิริเล่นกิวเฮาได้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเพราะรอบที่แล้วนักลงทุนน่ะตามพวกกลุ่มตัวเล็กนะมันขึ้นแรงมันก็เลยลงแรงค่ะอืม
นะครับ คือประเด็นของหุ้นตัวเล็กขนาดนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเราเราคิดว่าเราไม่ใช่อ่ะที่จะเล่นกับมันเราขายไปเถอะเพราะว่ามันไม่ถึงทุนเราหรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ถึงทุนเนี่ยเราก็จะไม่ขาย
ค่ะ
นะพอเราไม่ขายเนี่ยมันก็จะติดยาว
ค่ะ
คือ ติดยาวไปอีกหลายปีก็ได้
อืมค่ะค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราขายแล้วเราก็เราไปเริ่มต้นต้นทุนใหม่นะครับ
อ่ะทิ้งแสนสิริ ทิ้งอะไรนี้ไปเลยหรือเปล่าคิวเฮาทิ้งไปเลยเปล่า
เออผมพวกนี้ผมดูดีอยู่นะ
อ๋อค่ะ
คือคือพวกนี้ผมยังดูดีอยู่
เอาก็ตัวเล็กก็มองตัวนี้แหละอืม
นะครับ มันไม่เล็กนะ
ค่ะค่ะ
มันเป็นขนาดกลางนะครับ
มันจากสี่บาทมันเหลือสองบาท
อ่าเราก็ดูกันว่าทุกสี่บาทมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะฮะหรือว่าสามบาทห้าสิบนะเรามีโอกาสที่จะ
ค่ะ ค่ะ
short นะครับ
ค่ะ
ที่ที่จะ short มันลงมาแล้วก็ลงมาซื้อกลับแต่มันเป็นคลื่นที่เรียกคลื่น X นะครับ
อืม
มันไม่ได้บอกว่ามันจะทำ new high นะครับในกลุ่มของอสังหาทั้งหมดนะฮะแต่มันขึ้นไปอ่ะเกลี่ยๆกับต้น
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
กับใกล้ๆกับ high เดิมอ่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ไม่ทำ new high
อืมค่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ
อืมค่ะ
อาจจะเป็นระยะเวลาอีก cycle หนึ่งนะฮะอาจจะเป็นต้นปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะขึ้นไปยกตัวอย่างสิริมันห้าบาทห้าสิบใช่ไหมฮะอาจจะไปเกลี่ยให้คุณแถวสี่บาทห้าสิบห้าบาท
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
ซึ่งเนี้ยมันต้องตามไปเป็น step ห้าสิบตังค์ทุก step
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับ
กว่าจะดันขึ้นได้นะคะ
ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะแล้วอิตาเลียนไทยเห็นนักลงทุนถามว่าจะเอายังไงถ้ามันขึ้นมาห้าบาทนะคะ
ก็ห้าบาทก็ต้อง short นะครับเพราะหุ้นที่เพิ่มทุนอ่ะจะมีมีอ่ามีกิจกรรมที่ต้องทำอีกเยอะเราจะลืมต้องอย่าลืมว่าต้องมีลูกหุ้นเข้ามาในอีกใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
มีลูกหุ้นเข้าตลาดนะฮะ
ค่ะ
ยังมีกิจกรรมอีกเยอะฮะมันก็จะเหมือนกับนวรัตน์ที่พอเพิ่มทุนนะครับ
ค่ะ
มันก็จะนิ่งๆนะครับ
ค่ะ
คือคืออิตาเลียนไทยเนี่ยมีหุ้นเพิ่มทุนส่วนหนึ่งนะครับคือเป็นสัดส่วนให้นักลงทุนเดิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นให้เฉพาะเจาะจง
ค่ะ
นะครับคิดว่าเฉพาะเจาะจงเนี่ยเขาคงไม่ขายออกมานะครับแต่มันมีลูกหุ้นที่เป็นลูกหุ้นไร้เนี่ยสิทธิ์เนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
หกจุดเจ็ด ต่อหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็คงจะต้องรอให้หุ้นตัวนั้นเข้ามาขายในตลาดก่อนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะอืม
นะครับมันก็คงจะห้าบาทลงมาสี่บาทห้าสิบแต่มัน มันอ่า มันก็คงไม่มีใครขายนะฮะเพราะ
ค่ะ
ในในส่วนของอิตาเลียนไทยเราแนะนำให้ให้ให้ถือถือยาวไปปีงเลยนะฮะ
ค่ะ
ถือรอข้ามสิงหาไปเลยนะเดี๋ยวก็เห็นภาพเองนะครับ
อืม ก็ลุ้นไปอีกนะคะรอบสิงหา
รุ่นไปนะครับคือหุ้นที่มันมีพื้นฐานเนี่ยนะครับหรือมีมีข่าวรองรับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องไปกลัวหรอกนะฮะ
อืม
เขาไม่ได้เพิ่มทุนไปแล้วยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรเขามีความจำเป็นต้องเพิ่มทุนนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่เพิ่มทุนเนี่ยเขาไม่มี
ค่ะ
capital เขาเรียก working capital นะฮะ
ค่ะ
คือเขามีงานเยอะมากแล้วก็เปิดหน้างานเยอะมากนะครับ
อืม
อันนี้พอไปกู้เงินแบงก์เนี่ยมันก็ทำให้ debt to equity ratio มันสูง
ค่ะ
นะครับก็ต้องต้องจำเป็นต้องเพิ่มนะครับ
ค่ะเพราะมีหลายท่านที่ติดที่บริเวณห้าบาทห้าสิบเขาคง stop ไปที่ห้าถ่ายทิ้งไปเลยอิตาเลียนไทยนะคะ
ก็
ค่ะ
ก็ในในเทคนิคมันบอกอย่างนั้นเทคนิคมันบอกว่าประมาณห้าบาทห้าบาทยี่สิบเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แถวนั้นก็น่าจะมีการพักฐานนะฮะแต่ใกล้ๆเราค่อยไปดูมันอีกทีนะครับเราเราอย่าไปพูดไอ้หุ้นตัวเนี้ย
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในในขณะที่มันอยู่ห่าง
ค่ะค่ะตอนนี้มันสี่บาทแปดขึ้นมานะคะ
เพราะว่า ดูง่ายๆมันขึ้นไปเนี่ยแล้ววันไหนมันไม่ทำไฮอ่ะ
ใกล้ๆค่ะ
มันไม่เขี่ยไฮนะครับเราก็ค่อยขาย
ค่ะ อ๋อ
คือเวลามันวิ่งมันวิ่งเร็วมากนะครับ
ค่ะอืม
นะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูขณะนี้ พี อี ก็ลงมาอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
นะสามสิบห้าแล้วนะครับ ยังไม่รวมงบไตรมาสสองแต่งบไตรมาสสองประกาศมา
ค่ะ
พี อี อาจจะลงมาเหลือแค่สิบห้า
อืมคงไม่ติดคุกอีกแล้วอืม
เพราะฉะนั้นการการเล่นขึ้นไปที่พี อี สามสิบเนี่ยนะครับมันก็สิบบาทนะฮะมันก็เล่นได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เพราะถ้าเขาประกาศไตรมาสสองออกมาสักเท่าเท่าเดิมสามร้อยกว่าล้านเนี่ย พี อี มันจะลงมาเลยนะฮะ
ค่ะ
พี อี จะลงมาเหลือประมาณสิบห้านะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันก็เล่นได้แล้วนะครับ
อืมอืมถ้างั้นใครที่มีหุ้นก็เตรียมที่จะขายในวันศุกร์หรือไม่ก็วันอังคาร
ใช่แล้ว ใครมีหุ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเช้าวันจันทร์ถ้าตลาดตื้อต้องขาย
วันจันทร์หยุดพี่ วันจันทร์หยุด
จันทร์หยุดก็เป็นวันอังคาร
ค่ะค่ะ
นะครับคือคือถ้ามันเปิดมาวันแรกแล้วมันทำตื้อ
ค่ะ
นะครับก็คือต้องขายนะครับ
อืม ค่ะ ก็ขายวันอังคาร ถ้ามันตื้อที่บอกนะฮะ
ผมว่าพันห้าเนี่ยมันยังไงมันก็มันก็ยังไม่ผ่านหรอก
ต้องต้องถอยหน่อยนะ
มันจะถอยจะถอยแล้วไปต่อไหม
อืม ค่ะ
เราก็ต้องดูพรุ่งนี้เราก็เห็นฮะวอลุ่มวันนี้ห้าหมื่นเจ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ เยอะไหมพี่วอลลุ่ม
เอาสักห้าหมื่นแล้วกันเรายกไปไอ้ ซี เค Power ออกไปนะฮะ
ค่ะค่ะ
สักห้าหมื่นสี่นะฮะแถวเนี้ย
ซี เค เท่าไหร่
พรุ่งนี้ก็คือว่าถ้าวอลุ่มมันมากกว่านะฮะมันก็บอกว่าก็ถือต่อไป
ห้าพัน
ถือต่อไปไม่ถือว่าวันวันอังคารก็น่าจะถือลุ้นได้นะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ช่วงท้ายๆก็ต้องระวังนิดเพราะมีความเชื่อของคนบางกลุ่มนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าไป long weekend เนี่ยเขาจะไม่ถือ
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็
อืมวันศุกร์อาจจะย่อ
ก็คือว่าเช้าๆก็ต้องระวังแล้วเพราะบ่ายมันอาจจะย่อนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ พี่ซีรีส์ยูสมมติถ้าพรุ่งนี้กระโดดไปที่เท่าไหร่ ตอนนี้มันพันห้านะฮะ
โดยกรอบแรกอ่ะหนึ่ง
ถ้าลองมาเก้าเก้าเจ็ดอ่ะ
กรอบแรกพันพันสิบนะฮะแต่กรอบบนเลยที่ยังไงก็ต้องต้องต้อง
พันสิบนะคะ
short แน่นอนนะฮะหนึ่งพันสิบแปดนะฮะ
ค่ะ พันสิบแปดเตรียม short นะคะ
เป็น short ครับเป็น
คุณผู้ชม
short close นะฮะ
ฟังให้ชัดๆนะคะ
ไม่ใช่ open short นะครับ
ค่ะ
ในในท่านี้ก็คือพอขึ้นไปหนึ่งพันสิบแปดแล้วเนี่ยนะครับอาจจะย่อลงมาแถวๆหนึ่งพันครั้งหนึ่ง
ปิด ค่ะ
เพื่อจะวิ่งใหม่นะฮะซึ่งซึ่งเราก็มาดูเป็นสไตล์นะครับ
อืม
step ของ volume set index นะครับว่ามันเข้ามาไหม
ค่ะ อืม
ถ้ามันไม่เข้ามามันก็อาจจะเป็นที่จบเลยก็ได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ยังเป็น
ก็
long อยู่นะครับยังถือ long อยู่นะครับ
เป็นลองนะคะ ก็ก็เมื่อเช้าพี่บอกให้ลองเก้าเก้าเจ็ดนะ ถ้ามันเบรกตรงเนี้ย ก็ลองมาเลยนะ
เอ่อคือคือมันพอมันเป็น
ค่ะ
long เนี่ยนะครับจากวันที่เราพูดถึงนะครับ
อืมอืม ค่ะ
อ่าเราเราเราย้อนไปนิดนึงคือแท่งแท่งแรกที่มันเกิดขึ้นที่อ่าอ่าเก้าแปดสองนะครับ
ค่ะ
อ่าเก้าหกหกอ่ะแท่งวันสุดท้ายแท่งสุดท้ายก็คือก่อนปิดตลาดนะครับของวันวันอังคาร
เมื่อวาน อ่าเมื่อวาน ค่ะ
ไอ้นั่นแหละเราถือมาตลอดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเช้าก็คือเปิดมาต้อง long เลยนะครับมันก็สูงสุดเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นตอนบ่ายที่ตอนกลางวันที่เราเจอกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเจอกันมาก็คือมันก็ต้อง long ตลอด
อืมอืมเก้าแปดเจ็ด
นะครับจนถึงตอนนี้มันก็บอกว่ามันก็จะต้อง long ตลอดแต่มันก็มีความเสี่ยง
ค่ะ มันหมดแล้วใช่ไหมฮะ
มันมีความเสี่ยงนะครับคือ short ใหญ่อ่ะมันเกิดเราต้องอย่าลืมว่า
รีวอร์ด
short ใหญ่มันเกิดที่
อ่า
ที่แท่งของการ long สูงสุดนะที่เก้าแปดสอง
ค่ะ เก้าแปดสอง ค่ะ
อ่านั่นเป็น short ใหญ่คือใครทำเต็ม
โอเค
max ต้องทำตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามา
ค่ะ
long แถวนี้นะครับมันก็ต้อง long น้อยๆนะครับต้องลด position ลงแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ ต้องลองเลยนะส่วนคนที่ ค่ะคนที่ถือมา เก้าแปดสอง อะไรก็เตรียมขายวันพรุ่ง
ใช่อันนี้อันนี้จะเป็นเรื่องที่มีสอนเรื่อง
กระโดดไปพันสิบ
leverage นะฮะ
ค่ะ
ว่าทำไมถึงพอมันขึ้นมาสูงเนี่ย
ค่ะอ่ะ
ทำไมเราต้องลดจำนวนสัญญาลง
ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะครับไม่งั้นมันจะที่ได้มาจากข้างล่างเนี่ยสมมติว่าพอเราเรา
อืม
เราเอ่อเก้าแปดสองเนี่ยเราลองมาสิบสัญญาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเรามา long ห้าสิบเนี่ยคุณม่อนเห็นภาพความเสี่ยงไหมครับ
อืม ค่ะ
คือนักลงทุนส่วนใหญ่จะเสียหายเพราะเรื่องนี้
ค่ะ อ่ะ
ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ได้ได้พี่ได้ฟิวเจอร์ยังไม่ปิดนะคะลุ้น
แล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกันวันที่วันที่สิบเจ็ดนะฮะตอนนี้ก็ถือ
ค่ะสิบเจ็ดค่ะ ได้ค่ะ
long อยู่นะครับพรุ่งนี้ถ้ามันย่อลงมาเนี่ย
ค่ะ อ่า
แนวรับมันได้ถึงถึงอ่าอ่าเก้าเก้าเจ็ดจุดสามนะครับ
อ่าได้ได้ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
อ่ะ อ่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ